สวัสดีครับพบกับคืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคมประทีปนะครับทุกคนครับวันนี้มีหลายข่าวนะครับมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันนะครับเราเริ่มต้นกันนะฮะสำหรับใครที่ใช้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาอยู่นะครับเดี๋ยวในวันที่ น่าจะช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับเขาจะมีการปิดบริการนะครับเนื่องจากว่าทางธนาคารกรุงศรีเนี่ยนะฮะเขาจะมีการพัฒนาระบบของธนาคารกรุงศรีนะครับก็ให้ทุกคนเตรียมตัวเอาไว้นะครับในช่วงวันที่8ถึง9นะฮะมีนาคมนี้นะครับใครที่จะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับท่านก็เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับเนื่องจากว่า ระบบ mobile banking ของธนาคารกรุงศรีเนี่ยนะครับเขาจะมีการปิดปรับปรุงระบบนะครับก็ในช่วงเวลาที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะครับเพราะว่าเรื่องการโอนเงินผ่าน mobile banking เนี่ยเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยได้ไปธนาคารกันแล้วนะครับไม่บางคนไม่ได้พกเงินสดด้วยนะก็จะใช้การโอนเนี่ยนะครับก็วางแผนเอาไว้ให้ดีนะครับในวันที่8มีนาแล้วก็9มีนาครับอีกหนึ่งเรื่องที่จะเตือนนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าวันที่5แล้วก็6มีนาคมนี้อุณหภูมิจะสูงสุดถึง51องศาเซลเซียสนะเป็นดัชนีความร้อนนะครับโดยเฉพาะในชลบุรีเนี่ยนะครับจะสูงสุดถึง51องศาเซลเซียสในพื้นที่อื่นๆนะครับก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับในช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีด้วยนะครับใครที่ไปทำงานกลางแจ้งนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของตามตลาดนัดนะครับหรือคนที่ทำก่อสร้างนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮะเนื่องจากว่าอากาศร้อนถ้ามันร้อนจัดเนี่ยมันจะมีผลต่อสุขภาพนะครับอย่างในวันที่5เนี่ยนะครับก็จะมีหลายจังหวัดแล้วก็วันที่6นะครับก็จะมีกรุงเทพด้วยมีภูเก็ตด้วยนะครับแล้วก็มีในหลายๆพื้นที่นะครับคืออย่างน้อยเนี่ยมันประมาณ30กว่าองศาขึ้นมานะครับสูงสุดถึง51องศาก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ มาดูประเด็นนี้ครับเรื่องแรกหลายๆคนน่าจะพูดถึงกันเยอะ เรื่องของระบบการศึกษานะครับมันไม่ใช่แค่ระบบการเรียนการสอนเท่านั้นนะครับที่เราพูดถึงกันนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เองก็สอนยากนะครับตั้งแต่มันไม่มีระบบการเรียนซ้ำชั้นก็ทำให้เด็กๆบางคนนะครับย้ำว่าบางคนเนี่ย ก็ทำการบ้านส่งกันแบบชุ่ยๆส่งครูไปยังไงครูก็ให้ผ่านอยู่แล้วนะครับท้ายที่สุดนะครับมีคุณครูท่านหนึ่งครับ ก็มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook เรื่องนี้เนี่ย ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวส่วนใหญ่เนี่ยจะไปติติงที่ตัวเด็กนักเรียนมากกว่าคุณครูนะครับก็คุณครูท่านนี้นะครับโพสต์ว่าโพสต์การบ้านของเด็กนักเรียนพร้อมกับมีการเขียนข้อความระบุว่าใครอ่อนไหวเรื่องสิทธิเด็กเลื่อนผ่านไปเลยค่ะไม่ต้องแวะ นะฮะอันนี้ก็คือโพสต์ของคุณครูมีคนแชร์ไป 30,000 แชร์นะครับ คุณครูท่านนี้ก็บอกว่าแค่อยากจะบอกความรู้สึกในมุมของครูบ้าง เมื่อเจอครูใจดีควรเกรงใจ ไม่ใช่มักง่ายจะทำอะไรก็ได้ แล้วคิดว่ายังไงครูก็ให้ผ่านอยู่แล้วใครเคยเรียนกับครูคนนี้เนี่ยนะฮะก็จะรู้เลยว่าคุณครูเนี่ยไม่ได้เรื่องมากแต่แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ นี่เขียนอะไรมาส่งก็ไม่รู้ นะครับ คุณครูก็บอกว่า รู้ไหมว่าสิ่งที่นักเรียนบางคนทำเนี่ย คุณครูเขาก็ย้ำนะฮะว่าบางคน มันบั่นทอนความเป็นครูมากแค่ไหน นอกจากไม่รู้จักใฝ่เรียนไม่คิดไม่อ่านไม่มีความเพียรแล้ว ระเบียบวินัยก็ไม่ผ่านความรับผิดชอบก็ไม่มีมารยาทก็ติดลบ แบบนี้จะเรียกตัวเองว่านักเรียนได้อย่างไร ในฐานะครูคนหนึ่งนะครับครูได้ทำหน้าที่ของครูอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่มันคงไม่มากพอที่จะขัดเกลาบางคนให้ฉลาดหลักแหลมได้ แม้แต่ตัวเธอเองเนี่ยเธอยังไม่รักเลย ไม่พยายามทำเพื่อตัวเองอย่างอื่นก็คงไม่ต้องพูดถึง คุณครูก็บอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งเสียงสนับสนุนให้โรงเรียนประกาศนโยบายเรียนซ้ำชั้น นะฮะเรียนซ้ำชั้นสักทีเถอะ อย่าปล่อยให้เด็กเนี่ยพูดต่อหน้าครูว่า คุณครูเขาก็ไปเตือนเด็กคนนี้นะว่า ไปเตือนเรื่องการบ้านเด็กเขาก็สวนกลับว่าไม่ทำไม่ส่งเพราะยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว คนเป็นครูเนี่ยน้ำตาตกในดิ่งขั้นสุดเลยนะครับ คุณครูท่านนี้บอกว่าไฟมอดดับลงทุกวัน ไม่ใช่สรรหาคำมาบั่นทอนแต่ครูผู้ปกครองก็ร้องเรียนบ้างแหละครูไม่ใส่ใจบ้างแหละครูไม่ติดตามเด็กบ้างแหละ ยกเด็กขึ้นหิ้งเหยียบครูให้จมดิน คุณครูเขาก็แฮชแท็กเยอะมากนะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางโรงเรียน ที่ผมเคยได้ยินมานะ คนที่เป็นครูเพราะว่าเพื่อนๆผมก็เป็นครูเป็นอาจารย์เยอะ นะครับหรือแม้กระทั่งผู้ปกครองเองก็ตาม นะเราส่งเด็กไปเรียนคุณครูก็แตะต้องเด็กไม่ได้นะยิ่งเป็นโรงเรียนที่บางโรงเรียนนะครับ ที่มีค่าเทอมสูงๆหน่อย เขาก็ส่งเหมือนเอาลูกไปฝากเรียนน่ะคุณครูก็มีหน้าที่ดูแลอย่างเดียวดุตีทำร้ายจิตใจทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะบางครั้งก็ได้แค่แบบเหมือนเอามาฝากอะฝากให้เลี้ยงเฉยๆนะครับอันนี้เรื่องของการศึกษานี่ก็ต้องมีการปรับ นะระบบซ้ำชั้นมันควรมีอะครับนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เด็กก็จะคิดแบบนี้หมดว่าเอ้ยทำทำไปเถอะยังไงครูก็ให้ผ่านไม่ได้เรียนซ้ำชั้นอยู่แล้ว ไม่ได้ห่วงเรื่องเกรดเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ มาดูเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนก็ถามกันมาต่อเนื่องนะครับเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับที่เราก็รอกันอยู่นะครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะผ่าน1เดือนไปสักทีนึงจะได้มีการประชุมความคืบหน้าล่าสุดนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับ ท่านก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าท่านเข้าใจถึงความประสงค์ของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับนโยบายเงินดิจิทัลนะครับ โดยขณะนี้เนี่ยกำลังรอข้อมูลจากหน่วยงานที่สอบถามไปแล้วแล้วก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ท่านนายกบอกว่าตนเองเนี่ยก็ได้ยิน แล้วก็รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนอยู่ตลอด แล้วก็ตระหนักดีนะครับ ถึงความประสงค์ของประชาชนแต่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ยินเสียงของประชาชนเช่นเดียวกัน ส่วนรายละเอียดขอให้รอทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้เป็นผู้แถลงนะฮะ ท่านนายกยังพูดถึงมาตรการตรึงราคาพลังงาน ที่จะสิ้นสุดในเดือนมีนาคมนี้นะครับ มีแนวโน้มนะครับที่จะตรึงราคาต่อหรือไม่นั้นเนี่ยก็ต้องรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมีการเสนอเข้ามา ส่วนประเด็นความกังวลเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยมีทั้งมุมมองที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ แต่ก็มีอีกมุมมอง หากเกิดเงินทุนเนี่ยไหลออก โดยเงินทุนไหลออกในปริมาณที่เหมาะสมก็จะทำให้เงินบาทนั้นอ่อนค่าลง ส่งผลต่อการส่งออกซึ่งเราส่งออกอยู่ประมาณสัก60 นะ 60% ของ GDP อีกทั้งเงินบาทอ่อนค่า1ดอลลาร์เนี่ยจะเท่ากับ 36-37 บาทนักท่องเที่ยวก็จะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นสามารถจับจ่ายใช้สอยผลิตภัณฑ์จาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มากยิ่งขึ้น ไปเที่ยวเมืองรองได้ขึ้นมากขึ้นด้วย นะการหมุนเวียนเงินก็จะดีขึ้น ทั้งนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะมองได้หลายมุมเพราะว่าเศรษฐศาสตร์ก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะครับซึ่งก็มีความหลากหลายไม่ใช่แค่ตัวเลข1 บวก 1 เท่ากับ2โดยท่านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็น นะครับสำหรับใครที่รออยู่เรื่องเงินดิจิทัลก็ ไม่มีอะไรจะบอก นอกจากคำว่ารอต่อไปนะครับยังต้องรออยู่นะฮะ อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เหมาะสำหรับพนักงานประจำ นะครับที่มีกิจจะต้องลา การลางานเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเราจะบอกตรงๆไม่ได้นะเราจะไม่ได้ลานะครับก็ต้องลาป่วยบ้างลาอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับทางรองโฆษกรัฐบาลนะก็ออกมาบอกว่าใครที่เป็นพนักงานประจำนะจะเป็นพนักงานประจำก็ได้รายวันก็ได้รายเดือนหรือจะเป็นลูกจ้างอะไรก็ว่าไปถ้าท่านลาป่วย ไม่เกิน2วันไม่ถึง3วันนะ2วันก็เต็มที่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องส่งใบรับรองแพทย์ให้นายจ้าง ถ้านายจ้างถามหาใบรับรองแพทย์ท่านก็มีสิทธิ์จะปฏิเสธ ไม่ต้องให้ใบรับรองแพทย์ก็ได้นะครับลองดูครับเรื่องนี้ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เปิดเผยว่าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 2541 กำหนดความคุ้มครองให้ลูกจ้างทุกประเภทครับ ทั้งรายวันรายเดือนหรือลูกจ้างตามผลงาน มีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง โดยนายจ้างต้องมีการจ่ายค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกินปีละ30วันในวันทำงานนั้นนะครับ ทีนี้กรณีที่มีการพูดถึงกันก็คือว่า สำหรับการลาป่วย3วัน เอาอย่างนี้ไม่เกิน3วันหรือไม่ถึง3วันก็2วันนะในวันทำงานติดต่อกันถ้าลาติดต่อกัน2วัน กฎหมายกำหนดให้นายจ้างอาจให้ลูกจ้างแสดงใบรับรองแพทย์แต่ไม่ได้เคร่งครัดถึงขนาดว่าลูกจ้างไม่มีใบรับรองแพทย์มาแสดงจะใช้สิทธิ์ลาป่วยไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยหากลูกจ้างลาป่วยไม่ถึง3วัน ก็ไม่จำเป็น นะไม่จำเป็นต้องเอาใบรับรองแพทย์มาให้นายจ้าง นะครับเราสามารถปฏิเสธ ถ้านายจ้างถามหาเราปฏิเสธได้ โดยลูกจ้างเนี่ยอาจจะต้องมีการชี้แจงแบบอื่นไม่มีใบรับรองแพทย์ใช่ไหม ก็หาหลักฐานอื่นมาแสดง นะครับหลายคนก็แสดงความคิดเห็นมาบอกว่า ตอนนี้ไม่แสดงใบรับรองแพทย์โดนไล่ออกแล้วค่ะนะจริงๆมันอาจจะใช้ได้ยากนะครับในความเป็นจริงนะครับนะแต่พรบตัวนี้เนี่ยก็ออกมาคุ้มครองลูกจ้างนะครับ ทั้งนี้เนี่ยหากใครมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับด้านแรงงานนะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทุกจังหวัด นะฮะหรือในกรุงเทพมหานครก็ไปที่สำนักงานเขต ก็มีพื้นที่ทั้งหมด 1-10 นะครับก็มีทั้งหมด 10 พื้นที่ด้วยกัน หรือโทรสายด่วน 1506 ก็ได้ นะครับเรื่องนี้ก็อาจในทางปฏิบัติเนาะถ้าเป็นในทางปฏิบัติจริงๆในมุมนายจ้างเนี่ย นะครับบางครั้งเขาก็ อยากได้หลักฐานในการลานะฮะก็ต้องเอาคลิปเอาข่าวนี้ไปให้ฝ่ายบุคคลแล้วก็ให้นายจ้างดูนะครับในมุมมองลูกจ้างเองเนี่ยบางครั้งเนี่ย ก็ถือว่า เห็นใจกันแล้วกันนะครับบางคนจะบอกตรงๆก็ไม่ได้นะฮะก็ต้องบอกว่าป่วยไว้ก่อนนะฮะการป่วยกระทันหันที่ดีที่สุดก็คือท้องเสีย นะฮะก็จะเป็นการลาป่วยแบบฉุกเฉินนะครับทีนี้เราก็ต้องไปพูดคุยกับนายจ้างนะครับส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะใช้ไม่ได้หรอกครับนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะแต่ก็ ท่าน รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะก็ออกมาบอกไว้นะครับว่าไม่จำเป็น นะครับโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับมี เรื่องประกันสังคม วันที่1ขออภัยวันที่1เมษายนนี้นะครับเขาจะเพิ่มสิทธิ์ในการตรวจ นะครับสำหรับคนที่อายุครบ35ปีขึ้นไปนะท่านสามารถไปตรวจอะไรได้เพิ่มเติมบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดครับ มาสรุปข่าวปลอมในรอบสัปดาห์กันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะถึงช่วงการจ่ายเงินนะครับหรือมิจฉาชีพต่างๆพวกนี้นะฮะมันมีการปรับเปลี่ยนวิธีการสร้างข่าวปลอมแล้วก็ทำให้หลายๆคนนั้นเกิดความสับสนนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาข้อมูลนะครับมาจากรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีนะครับในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกกระทรวงเนี่ยนะฮะท่านก็พยายามที่จะสรุปนะครับว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันมีข่าวอะไรบ้างที่เป็นข่าวปลอมพี่น้องประชาชนนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดบางคนไม่ได้ติดตามข่าวสารนะครับพอไปเห็นข้อมูลเหล่านี้ก็หลงเชื่อนะครับถึงแม้ว่าจะมีการบอกข่าวอยู่ตลอดเวลาก็ตามนะครับจริงๆเนี่ยอยากให้คนไทยช่วงนี้นะครับเรามีมิจฉาชีพเยอะมากนะครับแล้วก็มาหลากหลายรูปแบบก็อยากให้ทุกคนนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับเพื่อที่จะรู้เท่าทันนะครับทีนี้10ข่าวปลอมในรอบสัปดาห์เนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทางกระทรวงดีเนี่ยนะฮะเขาก็มีการมอนิเตอร์แล้วก็ได้รับแจ้งข่าวปลอมจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับสำหรับช่องทางที่มีการพบเบาะแสมากที่สุดก็ทางโซเชียลมีเดียนะฮะแล้วส่วนใหญ่ก็จะมาทางไลน์บ้างโทรเข้ามาบ้างนะครับกระทรวงดีเนี่ยเขาก็ได้แบ่งข่าวปลอมที่ได้รับความสนใจออกเป็น4กลุ่มด้วยกัน นะฮะกลุ่มที่1ครับนโยบายรัฐบาล นะฮะข่าวสารทางราชการความสงบเรียบร้อยของสังคมขัดศีลธรรมอันดีนะความมั่นคงภายในประเทศอย่างเช่นกรมการจัดหางานรับสมัครพนักงานงานฝีมือเหมาะสำหรับคนหารายได้เสริมสิ่งเหล่านี้คำเหล่านี้มันเป็นคำจูงใจนะครับทำให้หลายๆคนนั้นอยากจะมีรายได้เสริมอยากมีงานทำอยากมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นก็อาจจะหลงเชื่อนะครับทีนี้เนี่ยทุกวันนี้หน่วยงานราชการเองก็พยายามทำข้อมูลที่ถูกต้อง นะฮะเพจราชการเพจ ธนาคารก็โดนมิจฉาชีพปลอมเยอะเช่นเดียวกันฉะนั้นเราต้องตั้งสติแล้วก็สังเกตให้ดีนะครับ กลุ่มที่2ครับก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะฮะกลุ่มนี้ก็เยอะนะครับ อย่างเช่นเจ้าหน้าที่จากอย.นะฮะโทรแจ้งขายผลิตภัณฑ์ผิดกฎหมายให้โอนเงินบ้างนะครับเพื่อไม่ ให้ถูกดำเนินคดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็หลงเชื่อ มีภัยพิบัติอย่างเช่นกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ข่าวเนี่ยนะหลายๆอย่างอย่างกรมอุตุเนี่ยนะครับบางครั้งถึงแม้ประกาศมาจากกรมอุตุเองเนี่ย มันก็ผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้นะครับฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีนะครับกลุ่มสุดท้ายครับ นะเป็นกลุ่ม เศรษฐกิจ นะกลุ่มเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ย ก็เช่นตลาดหลักทรัพย์นะครับ AIS นะการฝากออมหุ้นเดี๋ยวนี้นะผมเห็นล่าสุดเนี่ยนักวิชาการ นะนักวิชาการที่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็โดนปลอมครับโดนปลอมเอารูปไปสร้างเพจสร้างนู่นสร้างไลน์สร้างอะไรต่างๆแล้วก็เหมือนดึงคนมาลงทุนและนักวิชาการเหล่านี้เนี่ยนะฮะเขามีความน่าเชื่อถือแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ทางรายการทีวีเยอะมิจฉาชีพมันก็ใช้โอกาสนี้เห็นไหมมันจะแบ่งกลุ่มคนเป็น เรื่องๆไปนักวิชาการชอบสัมภาษณ์เรื่องเศรษฐกิจเรื่องเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมก็เอาไปหลอกล่อประชาชนเอาไปหลอกล่อคนที่มีทุนเอามาลงทุนอีกแบบหนึ่งนะอย่างผมที่โดนก็จะเป็นในเรื่องของสินเชื่อนะเป็นเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นเราต้องสังเกตว่าอันไหนช่องจริงอันไหนช่องปลอมนะครับทีนี้10ข่าวปลอมที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากที่สุด 1ก็คือเขาบอกว่ากด cancel 2 ครั้งก่อนสอดบัตร ATM เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ นะอันนี้คนไปพอไปกด ATM ก็กด2ครั้งก่อนเลยนะนี่ไม่จริงนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ 5 มีนาคมนะครับอันนี้ก็คือ ข่าวปลอมนะฮะแต่ที่ผมบอกไปตอนต้นไม่ได้ปลอมนะอันนี้คือของกรมอุตุจริงๆว่า 5-6 เนี่ย มันจะมีค่าดัชนีความร้อนสูงที่สุดก็คือ 51 องศานะครับถือว่าร้อนมากๆนะครับ ยาสีฟันรักษาอาการฟันหลวมนำเข้าจากญี่ปุ่นนะเรื่องของกรมการจัดหางานรับสมัครพนักงานงานฝีมืออะไรพวกนี้อันนี้คือข่าวปลอมนะน้ำปัสสาวะสามารถรักษาได้ทุกโรคเนี้ย นะฮะล้างไขมันในลำไส้ ด้วยชามะละกอ8วิธีเปลี่ยนผิวเหลืองเป็นผิวขาวอมชมพูนะฮะ มะนาวโซดารักษาโรคมะเร็งอันนี้ระวังนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยโรคมะเร็งเนี่ยนะเป็นโรคที่ใครก็อยากหายเวลามีข่าวมีข้อมูลอะไรมาที่มันสามารถรักษาได้เนี่ยคนเป็นโรคพวกนี้นะฮะก็อยากลิ้มอยากลองอยากใช้เพราะว่าอยากหายจริงๆมันเป็นโรคที่รักษาหายยากนะครับนะฉะนั้นใครที่ทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับ วางโทรศัพท์มือถือไว้หัวนอนอาจจะทำให้เป็นมะเร็งสมองนะครับเพจบริษัทจัดหางานฟาร์มออสเตรเลียนะได้รับใบอนุญาตอันนี้ก็คือข่าวปลอมทั้งหมดที่ผมเล่ามานี่คือข่าวปลอมนะฮะทุกคนครับนะเดี๋ยวบางคนที่เพิ่งเปิดทีวีเข้ามาแล้วคิดว่าเป็นข่าวจริงนะครับอันนี้คือ10เรื่องที่ประชาชนสนใจแล้วมันเป็นข่าวปลอมนะครับ มาดูเรื่องประกันสังคมกันหน่อยครับ ดีเดย์ 1 เมษายน 2567 นะครับสิทธิการตรวจสุขภาพตามอายุเพื่อดูแลคุ้มครอง ครอบคลุมทุกโรคจนสิ้นสุดการรักษานะครับ นายบุญส่งทัพชัยยุทธครับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับก็เปิดเผยนะครับแล้วก็ย้ำว่าสิทธิในการรักษาพยาบาลในระบบประกันสังคมกรณีเจ็บป่วยได้รับความคุ้มครองด้วยการรักษาพยาบาลที่ครอบคลุมทุกโรค นะทุกความเจ็บป่วยโดยผู้ประกันตนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสถานพยาบาลของเอกชนและก็รัฐบาลได้กว่า 267 แห่งสะดวกครบจบในครั้งเดียวนะครับ ตั้งแต่ 1 เมษายนเนี่ยนะครับก็เตรียมเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนเพื่อการดูแลและคุ้มครองครอบคลุมทุกโรคนะครับอย่างผู้ประกันตนที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไปตรวจสุขภาพฟรีไม่ว่าจะเป็นตรวจน้ำตาลในไขมันในเลือดนะตรวจ การทำงานของไตนะตรวจปัสสาวะตรวจเอ็กซเรย์ตามหลักเกณฑ์อัตราที่กำหนดนะครับก็จะมีเรื่องทันตกรรมด้วยนะฮะผู้ป่วย บาดเจ็บฉุกเฉินนะครับผู้ประกันตนสามารถเข้ารับการรักษาฟรี 72 ชั่วโมงทั้งในสถานพยาบาลของรัฐและเอกชนสำหรับกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินผู้ประกันตนเข้ารับการ รักษาในสถานพยาบาลของรัฐรักษาฟรี 72 ชั่วโมงนะครับ นอกจากนั้นครับสำนักงานประกันสังคมได้มอบสิทธิประโยชน์ด้านการรักษาพยาบาลอื่นๆอย่างเช่นการปลูกถ่ายไขกระดูกนะแล้วก็สามารถเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดหรือหัตถการในกลุ่มโรคที่เป็นปัญหาของผู้ประกันตนนะจำนวน 5 โรคเป็น ก็จะมี โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคนิ่วในไตหรือถุงน้ำดี โรคมะเร็งเต้านมก้อนเนื้อที่มดลูกนะครับ แล้วก็มีโรคเกี่ยวกับ การตรวจค่าการนอนหลับด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนนอนไม่ค่อยหลับเยอะ นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยหยุดหายใจในขณะหลับก็มีนะครับนอนแล้วก็แน่นิ่งไปเลยนะครับอันนี้ก็สามารถไปเช็คได้นะครับปิดท้ายกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ ตะกร้าแบบตะกร้าที่เราเคยเห็นที่บางคนเนี่ยคนไทยเอาไว้ใส่แมวเวลาเอาแมวไปหาหมอที่มันเป็นตะกร้าพลาสติกหลายๆสีเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นคลิปที่คนดูถล่มทลายนะครับเมื่อมีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะครับเขาลงคลิปวิดีโอเขาไปถ่ายได้ที่สนามบินภูเก็ตซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมาใช้บริการเป็นจำนวนมากเพราะว่าเป็นช่วง high season เนี่ยตะกร้าแบบเนี้ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ แปลกมากชาวต่างชาติถือกันเยอะมากสิ่งที่สะดุดตาก็คือว่าในมือของหลายคนในหิ้วตะกร้าพลาสติกสีสันสดใสซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ครับนิยมใส่สัตว์เลี้ยงพกพาไปตามสถานที่ต่างๆแต่นักท่องเที่ยวในคลิปเนี่ยบางคนเอามาใส่ผลไม้ใส่ขนมบางคนใส่ข้าวของส่วนตัวจนทำให้ต้องฉุดคิดว่าเฮ้ยนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยหรือเปล่า แต่เราก็ต้องดูนะไอ้ตะกร้าสีๆเนี่ยเราเอามาจากจีนหรือเปล่านะฮะแต่ต่างชาติเนี่ยใส่กันเยอะมากนะครับอย่างไรก็ตามนะครับชาวเน็ตบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะตะกร้าพลาสติกแบบนี้เนี่ยถือขึ้นเครื่องได้หรือไม่นะเพราะว่าตามกฎของการบินแล้วเนี่ยเอาสัมภาระมากกว่า1ชิ้นขึ้นเครื่อง นะครับห้ามเอาสัมภาระมากกว่า1ชิ้นขึ้นเครื่องแต่สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นเหมือนเราถือของกินขึ้นเครื่องอะนะอาจจะไม่ได้นับว่าเป็นสัมภาระหรือเป็นกระเป๋านะครับเพราะว่า ชาวต่างชาติถือกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้ดูคอมเมนต์หน่อยนะครับก็มีหลายๆคอมเมนต์ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะเลยนะครับแต่นี้ก็ดูมันก็เป็นสีสันน่ารักหรือว่าพวกไกด์เขาให้ เขาเป็นของขวัญหรือเป็นอะไรให้กับ นักท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับอ่ะ อันนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะนะครับหลายๆคนก็ใช้คนไทยก็ มันเป็นสินค้าที่คนไทยใช้กันมานานแล้วอะเนาะนะมันก็ดูน่ารักน่ารักดีนะครับก็น่าจะถือขึ้นเครื่องได้นะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดของคืบหน้าข่าวในวันนี้นะครับทุกคนครับรายการต่อไปนะครับเล็กซี่ขยี้บันเทิงนะครับก็ฝากรายการบันเทิงของพี่เล็กซี่เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมและทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ